อะไรนะ กินอะไร
โกโกโก้ปั่นครับเนสเนสสองครับ
โอ้ยเยี่ยม
<laughs>
ครับวันนี้พบกับคนข่าวกทมนะฮะวันนี้เราก็มาอุดหนุนลุงออสอีกตามเคยนะครับเมื่อวานนี้ซื้อ เนท เนทไปแบบโอ้โหติดใจมากเข้มข้นสะใจในเรื่องของอ่ารสชาติของกาแฟนะฮะ เป็นไงฮะวันนี้พี่ออสกับลุงออส <laughs> มาอุดหนุนกันได้ไหม อ่าอุ้ยเปิดหน้าสิเปิดหน้าดิ อืมเออ เป็นไงวันนี้กาแฟอร่อยไหม
อ๋อเออครับอร่อยครับ
ติดใจใช่ไหม
เออครับ
แล้วกลับมาอีก
ครับ
แล้วจะมาอีกไหม
เออครับ <laughs>
<laughs> เออครับ <laughs> อืมเมียเมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้าง
เนสสองครับ
เนสสอง
โกโกโก้ปั่นหนึ่งครับ
โกโก้ปั่นหนึ่งโอ้ อะไรอีก
เออแค่เนี้ยครับ
อาเชิญชวนนะครับอ่า ฉิมพีที่เท่าไหร่นะ ไอ้ทุ่งมังกรสิบสองพูดผิดขออภัย ทุ่งมังกรสิบสองนะครับร้านลุงออสกาแฟโบราณนะครับก็ดู ลักษณะการตกแต่งร้านนะครับนี่เป็นของโบราณทั้งหมดนะตากล้องไม้ใกล้ นี่ อันนี้ยังมีน้ำอยู่เลยนะฮะอันนี้ยังมีแบบ สิงห์รุ่นเก่าพรีเมียมด้วย สิงห์พรีเมียมนะครับแล้วก็นี่ เนสกาแฟอร่อย นะครับแล้วก็ มีน้ำอื่นๆเอสเปรสโซ่เย็น เนสเย็น ทีเย็นไมโลเย็นโกโก้เย็นชานมเย็น มีทุกอย่างโอเลี้ยงก็มีนะฮะแล้วก็นี่นะฮะการตกแต่งร้านนะครับคุณผู้ชม ถ้าผ่านมาทุ่งทุ่งมังกรสิบสองนะฮะ ถ้าผ่านมาทางนี้แวบมาที่ร้านลุงออสนะครับนี่ อร่อยอร่อย กาแฟ เอ ชื่นใจ โอเค